มาเด้อค่ะมื้อนี้สิพาปลูก ผัก ขึ้นฉ่ายในน้ำนะคะเนาะ เพาะก่อนเพาะปลูกไปเลยนะคะเนาะผักขึ้นฉ่ายกับผักชีแล้วจ้ะเด้อ ขึ้นฉ่ายกับผักชีในน้ำ ก่อนอื่นเราก็สิใส่ปุ๋ยก่อนเด้อจ้ะเด้อ ครั้งแรกยังบ่ต้องใส่หลาย ใส่ไปประมาณจักหกสิบก่อนเด้อน้ำประมาณ สิบ ปุ๋ยบี หกสิบ ปุ๋ย เอ ใส่น้ำส่ำใดก็ใส่เอ้ใส่เท่ากันเด้อจ้าทั้ง เอ ทั้ง บี เด้อจ้าอย่างละหกสิบนะคะเด้อ หกสิบ ใส่เสร็จแล้วเราก็คนให้เข้ากันเลยจ้า ใส่น้ำเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลย คนคนคนน้ำปุ๋ยให้ ให้เข้ากันนะจ้ะเด้อ บัดทีนี้เราก็ปิดฝาเด้อจ้ะเด้อ ปิดฝาไว้ ได้กระถางน้อยนะจ๊ะเนาะกระถางน้อย เราสิใส่ ผุยมะพร้าวอะจ้ะ ใส่ผุยมะพร้าว แล้วก็ใส่ผักขึ้นฉ่าย นะพี่น้องใส่ขึ้นฉ่าย เอาผุยมะพร้าวใส่ ซื้อมาจากตลาด <laughs> ซื้อมาจากรถแม่ค้าว่างั้น กำละห้าบาทนะคะนะ ซื้อมาปลูกโดยตรง <laughs> ลองลองเพาะเบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องมันสิติดบ่ นี่เด้อค่ะเด้อ ใส่ปุ๋ยมะพร้าว นี่นะคะใส่ปุ๋ยมะพร้าว ออกมายังเสียเฮาก็เสียบลงไปเลยจ้า จั่งซี้ล่ะค่ะง่ายๆลองเบิ่งว่าอีกจักอีกเจ็ดมื้อสิติดบ่ ทีนี้เราก็สิใส่ผักชีไปนำเด้อค่ะเด้อ ต้นผักชีเราก็ ต้นผักชีเราก็เอามาคือกัน อันนี้มันซื้อมาแล้วมาแช่แช่น้ำไว้แต่มื้อวานนี่ล่ะ เบิ่งว่าเขาสิติดบ่เด้อค่ะพี่น้อง เฮ็ดคือกันกับขึ้นฉ่ายเลย เอาผุยมะพร้าวใส่แล้วค่ะ เพื่อยึดยึดลำต้นเขาบ่ให้เขาเซ <laughs> บ่ให้เขาเซไปเซมานะคะนะ ยึดลำต้นไว้บ่ให้เซไปเซมา ลองเบิ่งนะจ๊ะเดี๋ยวจั่งใดสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง จั่งซี้ค่ะ อึ๊บ เสียบลงไป อึ๊บ เอาผุยมะพร้าวใส่เลยค่ะ ใส่ให้เต็มเลย นี่ค่ะ ใส่ไว้ เดี๋ยวอีกเจ็ดมื้อสิพามาเบิ่งนะคะว่าเขาติดบ่นะคะเนาะ <laughs> จ้าส่ำนี้แล้วจ้าเนาะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเพื่อนๆถ้ามักมักก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เกษตรเย็บผ้ากับป้าแมวนำเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า